สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีหยัง มื้อนี้เอาปลาหมึกแดดเดียวนะคะ หมึกไข่แดดเดียวที่แม่น้อยเฮ็ดนะคะ แล้วก็ดุกล้า น้ำพริกนรกล้านะคะ ปลาเค็ม เอาให้เจสัน เพราะว่าเจสันเพิ่นได้ปลายัดดา ปลาฝรั่งมาเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เอาของจากแม่น้อยดอก แต่ว่าเพิ่นได้ปลายัดดาฝรั่งมา เขาตกมาใหม่ๆ ยังบ่ตายนะคะ เพิ่นเอามาให้แม่น้อย เพิ่นถามว่าเอาบ่ แม่น้อยเลยไปถามพ่อใหญ่ว่ากินอยู่บ่ คันกินสิเอา สิตอบว่าเอา เพิ่นว่ากิน อันนี้เฮาก็แบ่งกันกินค่ะ พอดีเพิ่นเห็นแม่น้อยเฮ็ดดุกล้าแล้วเพิ่นอยากกิน ก็พอดีมื้อนี้เพิ่นสิเอาปลามาส่ง แม่น้อยก็เลยแบ่งปลาหมึกให้เพิ่นนำนะคะ มีหยังก็แบ่งกินกันค่ะ น้ำใจเพื่อนฝูงเนาะ นี่แหละค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเฮาสิรอไปรับกับเพิ่นอยู่ข้างล่าง เพิ่นกำลังเดินทางมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปรับปลายัดดามาเบิ่งกันจ้ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง มันโตน้อยๆ เด้อจ้า โตบักเบ้อเร่อเฮ้อเลย พุ้นน่ะ เบิ่งกล่องใหญ่ส่ำใด มันยังนอนขวางกล่องเนาะ พี่ เขาเจ้าไปตกมายังบ่ตายเด้อจ้ะ เห็นบ่ ยังหายใจวาบๆ อยู่ ทั้งสองตัว กินบ่เบิดดอกสั่น ให้พ่อใหญ่โทรถามน้องว่าน้องเอาบ่นะคะ โอ้ย แม่น้อยสิเฮ็ดตัวเดียวเท่านั้นแล้ว ตัวใหญ่ เดี๋ยวไปหาถุงมือก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่มาก เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แล่ยากอยู่ ต้องเอาหนังมันออกนะคะ เรียบร้อยแล้ว แบ่งกันแล้วกับน้องชายพ่อใหญ่เนาะ ก็สิเก็บใส่ถุงเด้อค่ะ บัดนี้เข้าตู้ พ่อใหญ่จะได้เฮ็ดอาหารฝรั่งให้กินเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย เนื้อใหม่ๆ สดๆ เพราะปลามันยังใหม่อยู่ค่ะ สังเกตเลยปลาสดมันสิงามจั่งซี้แหละ แม่น้อยล้างกับแป้งสาลีนะคะ ให้ดับกลิ่นคาวค่ะ เรียบร้อย เอาละ นี่แหละค่ะ อาหารการกินแบ่งปันกันไปค่ะ อยู่เมืองนอกอยู่เมืองไทยก็บ่ได้แตกต่างกันนะคะ น้ำใจคนไทยมีให้กันค่ะ มีปูแลกปลา มีปลาแลกข้าวเนาะค่ะ ของเจ้าแน่ของข่อยแน่นะคะ นี่แหละค่ะ สายใยไมตรีจิตของคนต่างประเทศจ้า ด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บๆ